ชลน่านลั่นรับผิดชอบตั้งใจลาออกอยู่แล้วแต่ขอตั้งครม.เพื่อไทยให้สำเร็จก่อนนะครับก็นายแพทย์ชลน่านนะครับก็ลั่นบอกว่ารับผิดชอบอยู่แล้วตั้งใจจะลาออกอยู่แล้วแต่ขอจัดตั้งครม.เพื่อไทยให้สำเร็จก่อนซึ่งแน่นอนครับว่าการจัดตั้งครม.ของเพื่อไทยนะครับตรงนี้หลังจากที่ถ้าเกิดสมมติต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคนะครับลาออกจากสสแต่มีในตำแหน่งในครม.หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าท่าทีจะเป็นไงเพราะแน่นอนครับว่าผลประโยชน์ถ้าลงตัวทุกอย่างมันก็โอเคสละตำแหน่งหนึ่งแต่ไปเอาอีกตำแหน่งหนึ่งมันก็คุ้มค่าถ้าเกิดสำหรับการสละตำแหน่งหัวหน้าพรรคตอนนี้นะครับเพื่อจะไปเป็นรัฐมนตรีหลังจากเป็นรัฐมนตรีเมื่อครบ4ปีแล้วหรือครบการเลือกตั้งใหม่ก็มาเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ได้นี่ครับไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับในแค่การลาออกหัวหน้าพรรคมันง่ายๆสบายๆอยู่แล้วการรับผิดชอบแค่นี้นะครับแต่การทำให้ประชาชนเสียความรู้สึกนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้ละครแบบเพื่อไทยการละครเรามาสามารถเล่นให้ประชาชนได้ดูได้เห็นอย่างเด่นชัดอยู่แล้วนะครับชลน่านลั่นตั้งใจจะลาออกอยู่แล้วเพื่อแสดงความรับผิดชอบแต่ขอตั้งครม.เพื่อไทยให้สำเร็จก่อนชี้จำเป็นจะต้องมีนะครับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเพื่อในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับวันที่ 21 สิงหาคม 256 ที่รัฐสภานายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านนะครับและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอบคำถามสื่อมวลชนว่าจะชี้แจงประชาชนอย่างไรในการนำพรรคสองลุงมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนายแพทย์ชลน่านได้กล่าวว่านะครับไม่ต้องชี้แจงนะครับแถลงการมีความชัดเจนอยู่แล้วเราจำเป็นจะต้องดึงพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือในซีกเดิม312เสียงที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยสื่อมวลชนได้ถามแทรกขึ้นมาว่านายแพทย์ชลน่านจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือไม่นายแพทย์ชลน่านได้ยกมือห้ามแล้วกล่าวว่าคนละประเด็นกันก่อนจะอธิบายถึงเหตุผลว่าหากไม่มีสองพรรค นะครับดังกล่าวมาร่วมก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนและอาจจะเป็นผลร้ายต่อประเทศได้เราจึงมุ่งมั่นต้องมีรัฐบาลที่จะมาจากการเลือกตั้งให้ได้โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและเป็นหัวหน้านะครับรัฐบาลแน่นอนครับมาจากการเลือกตั้งแต่เป็นฉันทามติของประชาชนหรือเปล่าเคารพผลของการเลือกตั้งหรือเปล่าเคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งหรือเปล่าวันนี้เห็นป่ะครับว่าสสเหล่านี้ใช้ลิ้นสองแฉกของตัวเองปิ้นป้อนและหลอกลวงประชาชนได้ตลอดเวลานะครับนายแพทย์ชลน่านย้ำว่าด้วยเหตุนี้ขอให้ตัดเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะไปเป็นแนวร่วมหรือเป็นนั่งร้านไปได้เลยนะครับไม่ต้องตัดหรอกครับเพราะเป็นแนวร่วมและเป็นนั่งร้านให้อยู่แล้วยังไงมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเป็นนั่งร้านให้อยู่แล้วส่วนประเด็นเรื่องที่ตนจะลาออกนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าตนตั้งใจที่จะประกาศแถลงความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ปฏิเสธว่าจะไม่ลาออก ยินดีลาออกแน่นอนแต่ภารกิจหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของพรรคเพื่อไทยให้สำเร็จนะครับวันที่เสนอชื่อคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเสร็จตนจะประกาศอย่างเป็นทางการทันทีเมื่อถามว่านะครับจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือตำแหน่งสสหรือตำแหน่งสสด้วยนะครับนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าประกาศอะไรไว้ตัวเองก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่ประกาศจากนั้นนายแพทย์ชลน่านได้เดินทางออกจากวงสัมภาษณ์ทันทีนี่ก็อย่างที่บอกว่าประกาศจากหัวหน้าพรรคแต่อาจจะไม่ประกาศจากสสไม่ประกาศจากสสนะครับบอกแล้วไงว่าผมเป็นหัวหน้าพรรคไงผมลาออกจากหัวหน้าพรรคลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ก็ไม่จำเป็นต้องลาออกจากเป็นสสไงก็รับผิดชอบแล้วไงสิ่งที่พูดไว้ก็รับผิดชอบแค่นี้ไงถูกต้องไหมฮะ นี่แหละครับคือสิ่งที่นักการเมืองใช้วาทกรรมนะครับใช้ลิ้นของตัวเองในการปิ้นป้อนและหลอกลวงประชาชนให้ประชาชนรู้สึกหลงเชื่อนี่แหละครับคือสิ่งที่นักการเมืองเหล่านี้ทำทุกคนก็ต้องไปตัดสินกันเอาเองนะครับว่าวันนี้นักการเมืองแบบนี้ ครั้งหน้าสมควรจะให้มาเป็นสสของประชาชนอีกหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ผมนำคอนเทนต์นะครับนำข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในการลงข่าวเอามานำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบส่วนประชาชนทุกคนก็ต้องตัดสินในเรื่องนี้เอาเองมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ